กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอา มาเปิดกระปุกเบิ่ง นับกระปุก ว่าตั้งแต่ขายของมาได้จักบาทพี่น้อง มาเปิดขุมทรัพย์ แพรวา นี่แหละ แล้วขายของได้แล้วก็หยอด ส่วนเหรียญบ่ได้ใช้ เหรียญนี่ยกบ่ขึ้น มีเหรียญ 5 เหรียญบาท เหรียญ 10 ธรรมดาครับผม แต่ว่าอันพวกเป็นแบงก์นี่ลาวสิเก็บฝากนะ ได้จักบาท
สวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้ เก็บกำเอาอีหล่าเอ้ย เฮ้ย มีแต่แบงค์ร้อยแบงค์พันเหมือนตัวนี้ <laughs> โอ้ ได้หลายหมื่นอยู่ตัวนี้ โอ้ นี่ เอาไหมเฮา หนึ่ง สอง สอง เท่าไหร่นะ สอง หก แปด เก้า โอ้ ได้ละ โอ้ โอ้ ได้เป็นหมื่นเหมือนกัน
10
เพิ่นสิไปซื้อของพี่น้อง
สอง สาม หนึ่ง
เพิ่นจะเอาไปฝากธนาคารไว้ลูก ก็ไปซื้อของลงทุน
นี่ อย่าเพิ่ง แม่นับก่อนมันได้เท่าไหร่ อย่าเพิ่งมายุ่ง นี่ก็ดืบเด้อพี่น้อง ดืบเป็นแล้ว
นี่ นี่ ออกมา ออกมานี่ ออกมานี่ มันสกปรก
ที่นี่
เก็บไว้นี่ละ หยอดเทื่อละ 100 เทื่อละ 200 มื้อใดได้หลายก็หยอด
200 มื้อใดได้หน่อยก็หยอด 100
แต่ว่ามันได้ซุมื้อ ขายของมันดีอย่างมันได้จับเงินซุมื้อ แล้วก็ได้ พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วก็ได้เก็บนิดหน่อยพี่น้อง แพรวาก็ค่อยเก็บสะสมเอา
ตั้งแต่ขายมาได้เนี่ยพี่น้อง
ตั้งแต่ขายมาเพิ่นก็พอได้ มึงเพิ่นสิแกะมึงว่าขายได้จักบาท
ว่าเหรียญมันทันได้นับดอก
เหรียญบ่ได้นับดอก
เดี๋ยวตะแบ่งไปฝากให้ลูกก่อน
เพิ่นสิเอาไปฝากให้ลูกความนะ ก็ส่วนเก็บก็เก็บ เก็บไว้เพื่ออนาคตของลูก เพื่อลูกเรียนหนังสือ ได้เดือนละ ฝากเดือนละ 1,000 2,000 ก็ยังดีเด้พี่น้อง ดีก็บ่ได้มีฝากให้เพิ่น ส่วนพ่อแม่ก็หากินใหม่ ผู้ใหญ่มันบ่ยากดอก มันพอได้อยากได้กินอยู่ กินหมากพริก กินแจ่ว กินหยังก็แล้ว แต่ว่าเด็กน้อยนี่ความหิวโหยนี่มันทรมานเด้ เห็นลูกเขาเจ้าอยากได้กินนั่นกินนี่ พาไปตะลงตลาดจักหน่อยใหญ่ขึ้นมาให้แอ่วเอานั่นแอ่วเอานี่นี่ บ่ไหวเด้ <laughs> เนาะ แพรวา
ไปแบงค์ 50 มีใบเดียวนี่
เอาขึ้นรีบไปเดี๋ยว เอาให้ข่อยซะ
บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้องตาหน่อยหาหกนิดนึงเด้อพี่น้องนะ
เก้า 10
บ่ทัน ตาหน่อยสิไปเอาตู้อยู่ เอาซอกกระเป๋าแม่ละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม 350
เอาหยอดขึ้นคือเก่า
นี่ได้ 10,000 1,000 2,000 3,000 4,000 15,000 บาทจ้ะ
เพิ่นสิเอาไปฝากให้ลูก
ได้ 10,000 ได้ทั้งหมด 15,000 บาท เหรียญบ่ทันได้นับจ้ะ
กับ 300 พุ่นน่ะ
ฮะ
300 ฝากให้ลูกจักบาท
เหรียญน่ะ 300
บ่แม่น โอ้ย เหรียญกับหลายบาทอยู่พี่น้อง
เหรียญหลายพันอยู่เด้นี่ เพิ่นทางใต้มีแต่เหรียญ 5 เหรียญ 10 นี่ หลายพันอยู่
นี่ล่ะ ค่อยเก็บสะสมเอา เก็บเล็กผสมน้อย เอาไปฝากให้ลูกมา กะนี่ละ เป็นผลงาน ค่อยเก็บเล็กเก็บ
เหรียญ
จะได้ขายของพู้นเด้นี่พี่น้อง
แต่ขายของมาจ้ะ แต่ขายของ ขายไส้กรอกมา
ครับ มีหลายเพิ่นก็หยอดหลาย มื้อใดได้หลายเพิ่นก็หยอด มื้อใดได้น้อยก็หยอดมื้อละ 100 เหลือจากเฮ็ดซื้อกับข้าวกับน้ำ
ไปตลาดก่อนเด้อพี่น้อง ตลาดนี่จ้ะ
มื้อนี้ก็เฮ็ดไส้กรอกขาย
มื้อนี้เฮ็ดไส้กรอกจ้ะ โอ้ย
นะ
หลายอยู่เด้นี่ บ่แม่นว่าบ่หลายเด้
ไว้ฝากให้ลูก
มีแต่ของเน่ๆ ทั้งนั้นเลย ของเน่ๆ หมดทุกอย่างเลย นะ
เอาไปใส่หยังหั่นอีกล่ะ
ใส่ไว้ ข้อยสิไปตลาดก่อน
อ๋อ ติ เออ จะไป มันจะเช้าโพดบ่
ข้อยไปตลาดมา ไปซื้อของ ไปซื้อหมูมาเฮ็ดไส้กรอกจ้ะพี่น้อง
ล็อกไว้ บ่ล็อกไว้ หาบ่เจอเด้
เสร็จบักคำผานเบิด
เด้ ใส่ชุดอะไรเนี่ย โอ้ย ชุดอะไรยุยุอะยะเนี่ย ฮะ ฮะหนู หนู ใส่ชุดอะไรยุยะยุยะ ไม่เอานะ ไม่เอา หนาวคักพี่น้อง ออกไปข้างนอกก็บ่ได้ แพรพาสิไปตลาด เอ้ย เอ้ย เน่ เน่ อย่าทำอย่างนั้นนะ
เท่าไหร่
ฮะ
มื้อนี้บ่เท่าไหร่
มื้อนี้บ่เท่าใดบ่ จักองศา
เบิ่งหม่องใดอะ
เอา อุณหภูมิ เอ้ย นี่แหม จักอยากได้หยังได้อยู่นี่ พี่น้อง เบิ่ง เอา หัวโขกกระปุกเด้อ ไป ไป ไป
อากาศ
ไปก่อน สวัสดีครับพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเนาะ ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไป 18 ก็หนาวแล้วล่ะ สวัสดีครับ